2แสงละ2แสง พรศักดิ์2แสง ได้ใครเอ่ย เฮ้ย เฮ้ยใครอะเฮ้ย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สวัสดีครับพบกับ FIFA MOBILE TH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานี่ครับนั่นก็คือ Future Star ครับหรือว่าวัยรุ่นแห่งอนาคตนั่นเองนะก็จะเป็นดาวดวงใหม่ในอนาคตนั่นเองครับก็กิจกรรมไม่ยากนะครับคือเราไม่ต้องทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะแค่เราจะมาสุ่มตรงนี้ครับทุกๆวันนะครับเนี่ยในการสุ่มตรงนี้ก็จะมีให้วันละ1ครั้งนั่นเองครับสิ่งที่เราจะได้นะครับเนี่ยการันตีในการครั้งที่7นะครับพูดง่ายๆว่าเปิดไป7วันเนี่ยจะได้ชุด Future Star มานั่นเองครับ2ก็คือในเรื่องของคูปองนะครับ Future Star นะครับมา2คูปองนั่นเองครับพวกนี้คือการไม่การันตีแต่2ตัวนี้คือการันตีในครั้งที่7นั่นเองครับอันนี้คือนักเตะฟรีนะครับที่เราจะได้นะเนี่ยนะ102นะครับที่เราจะได้นะคือสูงสุดคือตัว105นั่นแหละนะครับถ้าเราไม่เติมนะครับเราจะได้ตัวสูงสุดคือตัวประมาณนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตั๋วให้เราใช่ไหมเราสามารถที่เปิดตรงนี้ได้2ครั้งนั่นเองครับเนี่ยตรงตัวตรงนี้ซึ่งตัวตรงนี้นะครับจะได้105มา1ตัวแล้วก็102อีก1ตัวนะ105บวกบวกนะ102บวกบวกเช่นกันนั่นเองครับแล้วก็คูปอง UCL นะครับ200นะครับ skill boost 80นะเหรียญ80,000นะประมาณนี้มีเงิน 80,000 ให้นะครับสิ่งที่จะมีความเป็นไปได้นะคือเปิดได้ Future Star อีกครั้งหนึ่งนั่นเองพูดง่ายๆว่าเปิดฟรี เปิดได้ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้อีกทีนั่นเองนะครับในส่วนของนักเตะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดู rate card นักเตะนะครับที่จะออกมานะครับ110นะครับมีโอกาสออกอยู่ที่ 1% นะครับ109 4% 180% 175% 106 32 105 38% นะ ประมาณนี้ครับ ก็ rate การออกประมาณนี้ครับ110ก็ 1% ก็ยังดีกว่าน้อยกว่า 1% นะ อย่างน้อยเอเลียสก็มีโอกาสที่จะออกอยู่นั่นเองครับ หรือว่าถ้าเราใจร้อนนะครับก็ใช้ FIFA Point 2,000 ก็สามารถที่จะเปิดได้ทันทีเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องรอตรงนี้7วันสามารถที่จะใช้ FIFA Point เปิดได้นะครับทีนี้นะครับมันจะมีตรง pack step นะครับเนี่ย chain pack นะเขาเรียก chain pack แล้วกันนะครับตรงนี้เขาบอกว่าเปิด10ครั้งนะครับการันตี106 1ตัวนะครับ106ขึ้นไปแล้วกันนะการันตีที่จะได้นะครับ106ขึ้นไปนี่ครับมันจะมี rate การออกเพิ่มขึ้นมานะ เพิ่มไหมเนี่ย <laughs> เพิ่มไหม ประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่า110ยังอยู่ที่ 1% เหมือนเดิมนั่นเองครับอันนี้เปิด10แพ็คนี่อาจจะซื้อ8แพ็คนะครับแล้วก็ใช้ฟรีอีก2แพ็คก็ได้ประมาณนี้ครับรวมให้การเปิดเนี่ยอยู่ที่10ครั้งนั่นเองครับ อันนี้ก็18แพ็คนะครับ18แพ็ค107ขึ้นไปนะครับ rate การออกก็ประมาณนี้แหละครับนะก็มีการปรับ rate อยู่นะแต่ละ chain pack นะครับก็จะมีการปรับ rate อยู่นั่นเองครับ อันนี้เป็น 28 แพ็คนะครับ 28 แพ็ค108 108 74% 109 20%แล้วก็ 116% เพิ่มอัตราการออก 110 เยอะขึ้นนะครับในแพ็คนี้นั่นเองครับ และแพ็คสุดท้ายนะครับ 109 คือพูดง่ายๆว่าเปิดไป 40 แพ็ค2,000คูณ40 เนาะก็ประมาณ 80,000 FIFA Point ก็ประมาณกี่พันอะ หลายพันอยู่นะ <laughs> ประมาณ 6-7 พันอะ <laughs> ได้แน่นอน 109 นะ109 บวกขึ้นไปแล้วกันนะครับเนี่ยครับมาดู rate การออกครับ 109 88% นะครับแล้วก็ 110 12% นะ โอ้โห นักเตะวัยรุ่นอย่างนี้นะครับราคาได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะถ้าแบบเปิดเพื่อการันตี 109 ขึ้นไปนะครับนะ NKT เนี่ย 5,000 ขึ้นไปเลยนะ เอเลียสเนี่ย 5,000 ขึ้นไปเลยนะ กาบี้อะไรพวกนี้ครับ ราคาวัยรุ่นสมัยนี้นะแพงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่แน่หรอกครับบางทีมันก็อาจจะออกตรงนี้ตั้งแต่แรกก็ได้นะขึ้นอยู่กับว่าดวงของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับทีนี้ครับมาดูนะครับนักเตะที่พี่ว่าน่าสนใจนะเอาเป็นแบบ stat น่าสนใจแล้วกันนะครับก็จะเป็นกาบี้ครับกาบี้นี่ก็เนี่ยครับ stat ดีนะครับ CM นะด้วย ตำแหน่ง CM นะครับความคล่องแคล่วว่องไวนี่ก็ถือว่ามีนะครับในเรื่องของการทำประตูอาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่ว่า overall 110 นะครับเนี่ยการส่งบอลนะครับก็จะเป็นแนว box to box นะครับเนี่ยส่งสั้นส่งยาวดีครับ vision ดีการเปิดบอลดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับที่อนาคตไกลแล้วกันนะ skill move 4ดาวครับเท้าอาจจะแบบ นะตามธรรมดาวัยรุ่นมันจะต้องมีการพัฒนาอีกไปอีกสักพักหนึ่งนะครับนะเท้ายัง35อยู่นั่นเองครับนะมีเกมรับที่นะครับ120นะแต่ว่าด้วยความสูงของเขานะมันอาจจะแบบดู stat ดูดีก็จริงนะแต่ว่าในเรื่องของการเบียดมันอาจจะใช้จริงอาจจะเบียดยากนิดนึงครับ work rate กลางๆครับประมาณนี้ครับคุณสมบัติมีเน้น tackle มีเลี้ยงเร็วเนี่ยมี CM นานๆจะเจอ CM ที่เลี้ยงเร็วนะนอกจากกุลิตเนี่ยก็มีกาบี้เนี่ยครับนี่ที่น่าสนใจนี่ครับคนถัดมาครับก็คือฮาวิเอเลียสนั่นเองครับก็จาก stat นะเอาจริงๆนะ stat โคตรเทพเลยนะ <laughs> stat แบบ stat ดีมากอะความเร็วนะครับนะพลังการทำประตูพลังการยิงอะไรพวกนี้ดูดีมากเลยนะ ดูดีสุดๆเลยนะครับนี่เท้าก็โอเคนะไม่น่าเกลียดครับ54ครับพลังงานก็น้อยไปนิดนึงนะแต่ก็เข้าใจนะครับมันคงจะไม่ perfect เหมือนแบบรุ่นพี่หรอกนะแบบที่แบบว่าอายุเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับที่เก๋าสนามมาแล้วครับนะดังนั้นเนี่ยมันก็คงจะมีข้อติ มาบ้างนั่นเองนะครับ skill move 4ดาวนี่ถือว่าโอเคนะครับความคล่องแคล่วว่องไวนี่ถือว่าสุดมากนะครับนะ ในเรื่องของเกมรับก็ไม่เท่าไหร่เนาะเพราะว่าเล่นตำแหน่ง CAM นั่นเองครับพูดง่ายๆว่า stat ดีจริงๆนะแต่ว่าด้วยความสูงของเขาเนาะแล้วก็รูปร่างบอบบางนะครับก็อาจจะโดนเบียดเยอะนิดนึงนะครับ work rate กลางๆครับคุณสมบัติก็ประมาณนี้ครับยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงไซก้อยนั่นเองครับนะ เอเดียก็ stat ดีนะเอาจริงๆแต่การใช้งานจริงก็ ยังไม่สามารถบอกได้นะยังไม่ได้ลองประมาณนี้ครับทิมเบอร์อันนี้วัยรุ่นอนาคตไกลครับจากอาแจกนั่นเองครับความสูง179เซนติเมตรครับ ก็คงจะมาแทนรุ่นพี่อย่างมาร์ติเนสนั่นแหละนะครับ speed โอเคนะครับนะ เกมรับเป็นไงบ้างเกมรับดีนะเนี่ยทิมเบอร์ครับเนี่ย เกมรับถือว่าโอเคเลยนะพลังงานก็โอเคนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความสูงเนาะอาจจะเป็นแบบอาแจกเขาอาจจะไม่ได้แบบซีเรียสในเรื่องของความสูงของกองหลังสักเท่าไหร่นะครับนะเน้นในเรื่องของลูกเลียดลูกพื้นดินอะไรพวกนี้มากกว่านะครับนะก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ แต่ราคาเนาะถ้าเติมหนักๆถ้าเติมแบบไปแพ็คสุดท้ายเนี่ยมันก็หนักเหมือนกันนะครับ แต่3ตัวนี้ก็มีความน่าสนใจครับคนต่อมาครับก็จะเป็น NKT ครับไม่พูดถึงคงไม่ได้นะพาให้อาร์เซนอลนะครับมาถึงอันดับ1ณปัจจุบันนี้นั่นเองครับสำหรับ NKT ครับ NKT skill move ให้มาโอเคนะครับพลังงานอาจจะน้อยไปนิดนึงนะเท้าก็ไม่ซีเรียสครับนะ4-5นี่ก็ถือว่าคมอยู่นั่นเองครับ มาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับ speed ก็ถือว่าโอเคนะพลังการยิงดีครับ stat ในเรื่องของเกมรุกนี่พี่ว่าโอเคเลยนะ โอเคเลยนะครับการเปิดบอลอาจจะไม่เท่าไหร่เนาะนี่แหละมันก็ต้องมีข้อติบ้างแหละวัยรุ่นมันจะแบบ perfect ไปทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับเนี่ยการเปิดบอลการส่งบอลอะไรพวกนี้อาจจะแบบไม่ค่อยแม่นยำมากสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็อาจจะมี ขาดตกบกพร่องไปหน่อยนะครับนะในเรื่องของการโหม่งอันนี้ให้มาดีนะ134ครับการกระโดดดีครับความแข็งแรงก็โอเคนะความก้าวร้าวอาจจะไม่เยอะครับสูง180เซนติเมตรนะขาดในเรื่องของพลังงานแฝงนิดนึงนะสำหรับ NKT ครับอนาคตอาจจะมีในเรื่องของการเลี้ยงเร็วมาให้เราชื่นใจได้บ้างก็ได้นะแต่ว่ารอบนี้ยังไม่มีนั่นเองนะครับ กานาโชครับกานาโชไม่พูดก็คงจะไม่ได้ครับสำหรับกานาโชนะคือทุกคนเชื่อว่านะครับเด็กผีรอกานาโชมาแน่นอนนะคือเขามารอตรงนี้แหละ skill move นี่แหละครับคือทุกอย่างสำหรับกานาโชนะบอกเลยว่าดีนะ speed นี่ดีมากๆครับสำหรับกานาโชเนี่ย เกือบเกือบ150 เลยนะครับพลังการทำประตูพลังการยิงอะไรทุกอย่างดีนะครับการส่งบอลก็เนี่ยครับตามวัยรุ่นเนาะตามภาษาวัยรุ่นคือจะไป130 เหมือนรุ่นพี่ก็คงจะใช่เรื่องนะครับก็มีข้อติตรงนี้บ้างเล็กๆน้อยๆครับ curve ก็อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าการเลี้ยงบอลไปกับบอลได้โอเคนั่นเองครับสูง 180เซนติเมตรครับก็คุณสมบัติที่ให้มาก็มีอยู่ 3 อย่างครับมีเลี้ยงเร็วครับสำหรับกานาโชนะก็มีข้อติข้อเดียวนั่นแหละครับนะคือ skill move นั่นแหละครับถ้ามา4ดาวนี่พี่ว่าน่าจะมีคนเติมสำหรับกานาโชนี่หลายคนอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับนะแต่พอมา3ดาวอย่างนี้หลายคนก็บอกว่า นะใช้ปาร์คจีซองต่อดีกว่า <laughs> คนต่อมาครับก็จะเป็นกองหลังของเชลซีนะครับบาเดียชิลนะครับ ก็มี speed speed ต้นอาจจะไม่เท่าไหร่ครับ speed ปลายโอเคนะครับในเรื่องของเกมรับนะก็ ไม่น่าเกลียดครับ140 ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคนะครับลูกกลางอากาศนี่ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับนะสูง 194เซนติเมตรอันนี้ตัวนี้ดูโอเคนะแค่แบบว่าในเรื่องของ speed อาจจะไม่เยอะนะ ตามภาษาวัยรุ่นนะครับมันก็ต้องมีข้อติบ้างนะอย่างอื่นถือว่าโอเคนะความสูงได้นะครับในเรื่องของเกมรับได้นะครับนักเตะคนอื่นก็มีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับก็ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะจบนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มให้น้องๆดูแล้วกันนะว่ามันจะมีเกลือในนี้หรือเปล่านะเราต้องไปสำรวจนิดนึงนะก่อนที่จะให้น้องๆสำรวจเนี่ยก่อนที่น้องๆจะไปสำรวจนะครับหรือว่าไปสำรวจกันมาแล้วก็ไม่รู้นะเดี๋ยวจะสุ่มไปเลยแล้วกันนะว่าจะได้ใครนะครับ ต้องรอแสงนิดนึงนะรอแสงนิดนึงนะก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปนะฮะ ดูซิว่าจะได้ใคร มาอีกแสงน่าสองแสงละสองแสง พรศักดิ์สองแสง ได้ใครเอ่ย เฮ้ย เฮ้ยใครอะเฮ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้ยังฟุกเลย เฮ้ยโคตรฟุกเลยโอ้ save ไปก่อน ฟุกเฉยแล้วเจอกันใหม่EP หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย